เจ้ากบเห็น เจ้าหมานี่พอกินเสร็จมันยังต้องไปเฝ้าประจำจุดต่างๆของวัดเลยไม่เป็นแล้วหมาเนี่ย ไปแมลงวันดีกว่าไม่ต้องทำงานอะไรเลย มากินข้าวต่อจากหมานี่แหละสบายสบายโอ้ ไม่อยากเป็นหมาแล้ว พอมันคิดสักพักหนึ่งมีแมลงวันตัวหนึ่งบินเข้ามาใกล้ปากกบด้วยสัญชาตญาณของกบมันก็ อะไรเอ่ยแบลบ <laughs> แบลบ เอาลิ้นตวัดแมลงวันแล้วเข้ามากินปุ๊บปุ๊บปุ๊บเคี้ยวเคี้ยวทันใดนั้นกบก็ บรรลุธรรมเลยครับโอ้ ไม่เป็นแมลงวันแล้ว เป็นอะไรดีครับ เป็นกบเหมือนเดิมมาดีแล้ว <laughs> เป็นกบเหมือนเดิมก็ดีแล้ว นี่เป็นอย่างนี้เนาะนิทานเรื่องนี้ ได้ข้อคิดอะไรกันบ้างเอ่ย ถามใครดีถามนี่ดีกว่าเห็นน้องข้าวหอม <laughs> หลวงพ่อจะปรับเป็นภาพเต็มก่อนน้องข้าวหอมเปิดไมค์ได้ไหมครับ ข้าวหอม ข้าวหอมได้ข้อคิดอะไรไหมครับ
เป็นตัวเราดีที่สุดค่ะ
โอ้ยเก่งมากเลยตบมือข้าวหอมครับ <laughs> โอ้เก่งมากเลยครับข้อคิดอาจจะหลายข้อนะครับคราวนี้พระอาจารย์จะสรุปให้มา2ข้อนะครับอันแรกเรื่องเกี่ยวกับชีวิตทั่วไปของเรานี่แหละนะครับพวกเราเนาะชีวิตของเราเนี่ยเราอาจจะไปเห็นคนแบบต่างๆเนาะโดยเฉพาะช่วงนี้ใช่ครับเราอาจจะเห็นคนเจ็บใช่ไหมครับแล้วบางท่านนี่ที่อาจจะป่วยหนักแล้วก็อาจจะต้องเสียชีวิต นะครับเรามองเห็นเหตุการณ์ตัวนี้แทนที่เราจะไป รู้สึก มีความทุกข์อะไรมีความเศร้าอย่างนั้นมันก็อประโยชน์อาจจะไม่เกิดแต่ถ้าเกิดเรามองย้อนมาที่ตัวเราละครับ ตัวเราก็เป็นมนุษย์เช่นกันฉะนั้นเรื่องของความแก่ความเจ็บและความตายเนี่ยมันคือเรื่องที่ต้องเจออยู่แล้วเราควรใช้ชีวิตที่มีอยู่เนี่ยให้เกิดประโยชน์ที่สุดใช้ชีวิตของเราเนี่ยกับบุคคลที่ เรารักกับครอบครัวของเราให้ดีที่สุด สร้างสิ่งดีๆร่วมกันรวมถึงสร้างประโยชน์ให้กับส่วนรวมช่วยเหลือผู้อื่นนะครับแล้วก็เอาร่างกายของเราเนี่ยไปทำบุญทำทานทำความดีสร้างบุญไปด้วยนะครับ